Traffic website ร่วงหาคำตอบไม่ได้ หรือเรากำลังโดน Google Algorithm เล่นงานอยู่ ถ้าคุณไม่อยากพลาดดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Google Algorithm คืออะไร Google เนี่ยมีการอัปเดต Algorithm นะครับบ่อยมากๆ ปีนึงเนี่ยอาจจะมากกว่า 10 ครั้งเลยก็ได้ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต Algorithm นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ traffic ของเว็บไซต์ครับมันจะ drop ลง หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเป็น user ทั่วๆไปเนี่ยอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้บ้าง อย่างเช่น บางเว็บไซต์นะครับอาจจะมีการย้ายอันดับขึ้นไป บางเว็บไซต์อาจจะมีการย้ายอันดับลงมา นี่เรากำลังพูดถึงแค่ตัวเว็บไซต์ที่ถูกจัดอันดับแบบออร์แกนิกนะครับทุกคนไม่ใช่การ run โฆษณาที่ขึ้นคำว่าสปอนเซอร์หรือขึ้นคำว่าโฆษณาเล็กๆข้างหน้านะครับตรงนี้เราจะดูได้ยังไงครับว่า Google อัปเดตมาแล้วเนี่ยเว็บไซต์ของเราเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเพราะต้องบอกว่ามีธุรกิจจำนวนมากนะครับที่พอมีการอัปเดต Algorithm แล้วยอดขายตก และก็มีเว็บไซต์จำนวนมากที่อัปเดต Algorithm มาแล้วเนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้น ซึ่งมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะทำยังไงถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับเว็บไซต์ของเรา วันนี้เราจะพามาดูครับ 7 ข้อที่บ่งบอกถึงสัญญาณว่าเว็บไซต์ของเรากำลังโดน Google Algorithm เล่นงานอยู่นั่นเองครับข้อที่1นะครับคือการลดลงอย่างกระทันหันนะครับของ Organic Traffic Organic Traffic ก็คือจำนวนครั้งที่มีคนเข้าเว็บไซต์ของเราจากการ Search บน Google อย่างเช่นผม search ว่าสีเสื้อมงคลปี 2567 นะครับผมก็จะเจอเว็บไซต์จำนวนมาก ผมก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เพราะผมรู้สึกว่าผมชอบเว็บไซต์นี้ คลิกเข้าไปปุ๊บผมก็เข้าไปอ่านข้อมูล ผมคือ1 Traffic ของเว็บไซต์นี้แล้วนะครับทุกคนซึ่งมาจาก SEO หรือมาจาก Organic Traffic นั่นเองทีนี้การลดลงของ Organic Traffic นะครับอาจเกิดขึ้นจาก Google Algorithm Update เพราะเรื่องของ Content หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเว็บไซต์ของเรานะครับยังไม่ได้อัปเดตตัวบทความเนี่ยให้ up to date มากพอ หรืออาจจะมีบทความของเว็บไซต์ของคู่แข่งของเราเองนะครับขึ้นมาแซงเราก็เป็นไปได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับมันจะส่งผลทำให้อันดับของเว็บไซต์ของเราใน keyword คำนั้นตกหรือว่าหายไปจาก top บน Google นั่นเอง Google นะครับพยายามที่จะอัปเดตตัวอัลกอริทึมของตัวเองเนี่ยให้มีความสดใหม่อยู่ตลอดเวลา และพยายามจะเอาคอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากกว่า หรืออัปเดตมากกว่าครับขึ้นมาแสดงผลบน Google ทุกครั้งที่มีคน search ซึ่งอันนี้จะเป็นกราฟตัวอย่างนะครับว่าถ้าเว็บไซต์ของเรานะครับตกฮวบแบบนี้นะครับแล้วดันไปโดนช่วงของอัปเดตอัลกอริทึมพอดีก็มีแนวโน้มนะครับว่า traffic website เราเนี่ยจะ drop หายไป ถัดมาคือข้อที่2นะครับก็คือการลดลงในคำค้นหาหรือว่า Keyword Rankings ของเรานั่นเอง ในแต่ละเว็บไซต์นะครับมันจะมีการติดอันดับอยู่บน Google เนี่ยใน keyword คำต่างๆอยู่แล้ว อย่างเช่น สมมติเว็บไซต์ A ติดอยู่ทั้งหมด 500 คำ เว็บไซต์ B ติดอยู่ทั้งหมด 3,000 คำ การที่เรามี keyword พวกนี้ครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับบน Google ได้ดี แล้วก็มี traffic ที่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Google อัปเดตอัลกอริทึมเนี่ย keyword เหล่านี้อาจจะร่วงหายไปก็ได้ ซึ่งวิธีสังเกตง่ายๆนะครับก็คือจำนวนของ keyword เราอาจจะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เช็คได้นะครับผ่านเครื่องมือต่างๆของ SEO นะครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมี keyword ที่ติดอันดับอยู่บน Google เนี่ยลดลงหรือหายไปหรือเปล่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเกิดว่ามันลดลงหรือหายไป แล้วดันไปสัมพันธ์กับเรื่องของ traffic ที่ drop ลงพอดี นั่นแปลว่า keyword กลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะถูกปรับตามอัลกอริทึมล่าสุดของ Google ก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุมากๆนะครับ เช่น 1 เลย keyword เหล่านั้นไม่ตรงกับ intention ของผู้ค้นหาอีกต่อไปแล้ว สมมติเรา search คำว่าเปรียบเทียบประกันรถยนต์คำคำนี้ครับเราอาจจะเคยเขียนบล็อกบนเว็บไซต์ของเราเองเนี่ยแล้วมันติดอันดับได้ดี แต่พออัปเดตล่าสุดเกิดขึ้นทำให้ keyword คำนี้ครับมันหายไป แล้ว Google เนี่ยอาจจะหยิบเว็บไซต์ที่มีตารางการเปรียบเทียบที่ไม่ใช่บล็อกเนี่ยขึ้นมาแสดงผลแทนเว็บไซต์ของเราก็ได้ทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยถูกเบียดอันดับจากอันดับต้นๆของ Google เนี่ยกลายไปเป็นหน้า 2 หรือว่าหน้า 3 ซึ่งน้อยคนมากๆครับที่จะไปกดที่หน้า 2 หรือว่าหน้า 3 เพื่อหาเว็บไซต์ของคุณ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนะครับว่า Google เนี่ยอัปเดตอัลกอริทึมเรื่องนั้นเนี่ยแล้วตรงกับ Keyword Intention ของเราเนี่ยที่มันไม่ตรงกับอัลกอริทึมล่าสุดพอดีเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้ keyword ของเว็บไซต์เราเนี่ยร่วงอันดับหายไปจากการอัปเดตครั้งนี้ก็ได้ครับ ข้อ 3 คือการเปลี่ยนแปลงของ Search Feature ของ Google นั่นเอง Search Feature คืออะไรครับเวลาที่เราเข้า Google เนี่ยแล้วเวลาเรา search keyword บางคำนะครับเราจะเห็นทั้งรูปภาพวิดีโอ อาจจะเป็นคำถามที่พบบ่อย แล้วก็เว็บไซต์ บางทีอาจจะมีพวก Google Map หรือว่าพวกธุรกิจต่างๆที่เป็น local listing โผล่ขึ้นมาด้วยนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ Google มีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีการทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีการมองเห็นที่น้อยลง หรือจริงๆก็อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ สมมุติว่าอยู่ดีๆ Google นึกอยากจะ test ว่าถ้าคน search คำนี้แล้วโชว์รูปภาพขึ้นมาก่อน คนจะสนใจไหม เขาก็จะ test ขึ้นมาเลยครับ ก็จะมีรูปภาพขึ้นมาแสดงผลก่อนทำให้เว็บไซต์ของเราถูกเบียดอันดับลงไป เพราะพื้นที่บนสุดเป็นพื้นที่ที่ Google หยิบรูปภาพขึ้นมาโชว์นั่นเอง ไอ้แบบนี้แหละครับที่มันจะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีปัญหา แต่บางทีมันก็โชคดีนะครับที่ถ้าเกิดว่า Google นึกอยากจะ test อะไรขึ้นมา แล้วมันดันไปตรงกับเว็บไซต์ของเราพอดี เว็บไซต์เราอาจจะถูกหยิบขึ้นมา หรืออาจจะเป็นรูปภาพจากเว็บไซต์ของเราก็ได้ ที่ถูกหยิบขึ้นมาแสดงผลเนี่ยเป็นอันดับต้นๆ อันเนี้ยไม่ต้องเข้าไปที่ Image Google ก็สามารถแสดงผลได้เลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เขาเรียกว่า Search Feature มันคือฟีเจอร์ในการจัดเรียงชุดข้อมูลต่างๆ ที่เขาเอามาแสดงผลให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าเราติดตามการอัปเดตของ Search Feature นะครับว่า Google อัปเดตอะไรในรอบนี้นะครับเราก็อาจจะสามารถปรับปรุงเว็บไซต์ของเราให้ล้อไปกับ Search Feature ที่ปรากฏขึ้นในแต่ละ keyword ได้เช่นกัน ข้อ 4 เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยนึกถึงนะครับก็คือการเพิ่มขึ้นของ bounce rate bounce rate คืออะไร bounce rate ก็คือจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่คนเนี่ยกดออกจากเว็บไซต์ของเรา หรือกดย้อนกลับไปทางที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยยังโหลดหน้านั้นไม่เสร็จ นั่นแปลว่า Google เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเว็บไซต์ของเรานะครับไม่ได้มี intention ที่ตรงตามนั้น หรือบางทีอาจจะเป็นเพียงเพราะว่าเว็บไซต์ของเราครับโหลดช้า นั่นทำให้ bounce rate เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น พูดง่ายๆก็คือคนกดออกจากเว็บไซต์เราตั้งแต่วินาทีแรกเยอะเป็นพิเศษนั่นเอง ซึ่งทุกครั้งที่เวลาเว็บไซต์ของเรานะครับมีคนกดออกไปนะครับ Google จะรู้สึกว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีเนื้อหาที่ยังไม่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากพอ UX รวมถึง UI ของหน้านั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานนะครับที่ search เข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เกิด bounce rate สูงขึ้นนะครับสิ่งนี้มันอาจจะส่งผลทำให้เว็บไซต์ของเรา overall นะครับได้รับผลกระทบจาก Google Algorithm ล่าสุดที่ผ่านมานั่นเอง ข้อที่ 5 นะครับก็คือ metric ที่สำคัญมากๆ ก็คือ conversion rate ของเรานะครับ drop ลง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง drop ลงจากหน้าที่มี organic traffic สูง จริงๆ ถ้าเราดู overall ของเว็บไซต์นะครับ เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นความแตกต่างของ conversion rate ที่ drop ลงขนาดนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา break down by หน้า หมายความว่าเราเอา conversion ของแต่ละหน้ามาเทียบกันดูนะครับว่า period นี้กับ period นี้มัน drop หรือมันสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหน อาจจะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเฮ้ยหน้าที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน ว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะมี conversion rate ที่สูงอยู่แล้ว แล้วอยู่ดีๆมัน drop ลง อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้ได้นะครับว่าหน้าเนี่ยโดนผลกระทบโดยตรงจาก Google Algorithm ล่าสุดที่ผ่านมา เพราะมีหลายเคสครับที่เวลาที่ Google Update Algorithm เนี่ยทั้ง ranking เอยหรือว่าทั้งการแสดงผลของหน้านั้นเนี่ยบนเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันหายไปจากหน้าแรกของ Google มันทำให้ทุกอย่างมัน drop ลงหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวน traffic ที่เข้ามาจำนวนคลิกจำนวน session จำนวนของ active user และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของตัว conversion ของหน้านั้นครับ มันก็จะ drop ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ค่อยได้ monitor นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง click impression user หรือว่า session ทั้งหลาย เราอาจจะไปดูที่ conversion rate ถ้า overall มันโอเค มันก็โอเคครับ แต่ถ้า overall มัน drop มันก็จะต้องเข้าไปดูแล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ซึ่งมีบ่อยครั้งครับที่เกิดขึ้นจากการอัปเดตของอัลกอริทึมข้อ 6 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือคู่หูของคนที่มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ ก็คือการเข้าไปดูนะครับว่าเว็บไซต์เราโดนคำเตือนอะไรจาก Google Search Console หรือเปล่า เพราะว่า Google Search Console ครับ มันคอย report เราอยู่สม่ำเสมอเนาะว่าในหน้านี้หรือบนเว็บไซต์ของเราครับมีปัญหาอะไรบ้างที่เราจะต้องแก้ไข ซึ่งสิ่งที่มันน่าปวดหัวมากๆครับ มันก็จะเป็นตั้งแต่เรื่องการถูก index discover but not index หรือแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องของตัว core web vital แล้วก็ page speed ของเว็บไซต์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เข้าไปดูใน Google Search Console นะว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยถูก warning หรือว่าถูกเตือนในเรื่องอะไร เราอาจจะปรับปรุงมันไม่ทัน ซึ่งบ่อยครั้งของ Google Algorithm ที่อัปเดตมานะครับส่งผลโดยตรงนะครับกับการ warning บน Google Search Console เช่น วันนี้เราอาจจะเคยมีจำนวนหน้าที่ติดอันดับอยู่บน Google นะครับหรือเป็นแท่งเขียวๆบน Google Search Console นะครับ 1,000 หน้า วันนี้มันเหลือแค่ 600 มันหายไปไหน 400 อาจจะเป็นเพราะว่าอัลกอริทึมที่ผ่านมาครับทำให้ Google เนี่ยลดการ crawl เว็บไซต์ของเราลง และลดจำนวนหน้าที่จัดเก็บอยู่บน Google น้อยลง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่หมั่นเข้าไปดูนะครับเราอาจจะวิ่งตามอัลกอริทึมล่าสุดไม่ทันนั่นเอง และข้อ 7 นะครับก็คือการผันผวนของเว็บไซต์คู่แข่ง รวมถึงการผันผวนทั้ง industry หรือว่าทั้งอุตสาหกรรมนั้นด้วย มีหลายครั้งนะครับที่เว็บไซต์ของเราเนี่ย drop ลงหรือว่าสูงขึ้นนะครับในเรื่องของ traffic แต่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเว็บไซต์คู่แข่งเนี่ยก็ไม่ได้ drop หรือเปล่า ถ้าสมมติเรา drop อยู่คนเดียวแล้วเว็บไซต์แล้วเราไม่รู้ว่าคู่แข่ง drop ไหมเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้เราไม่เห็นภาพรวมนะครับว่าอัลกอริทึมล่าสุดเนี่ยเขาอัปเดตอะไรไป เพราะมีหลายครั้งครับที่ Google อัปเดต Core Algorithm แล้วส่งผลให้ทั้ง industry นั้นนะ drop ลงหมดเลย ที่เจอล่าสุดเมื่อกลางปีนะครับอาจจะเป็นเรื่องของโดเมนที่เป็นเรื่องของคลินิกเสริมความงามกับโดเมนของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ drop ลงในหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ นะครับซึ่งเขา drop ลงพร้อมกันทั้ง industry เลย ทีเนี้ยครับถ้าเกิดเราไม่รู้คู่แข่งเนี่ยอาจจะทำให้เรานะครับวิตกไปเองนะครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีปัญหากับ Google Algorithm หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่ามันตกทาง industry มันอาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราเห็นว่าเว็บไซต์ของเราอะตกแค่เว็บไซต์เดียวแต่เว็บไซต์คู่แข่งเนี่ยยังติดอันดับได้ดีอยู่ อันนี้อาจจะต้องเข้าไปดูนะครับว่าเราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า และ keyword กับคอนเทนต์ของเรายังสัมพันธ์กับ Search Intent ของ Algorithm ล่าสุดหรือเปล่าอยู่นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับทั้ง 7 ข้อเนี่ยก็เป็นสัญญาณนะครับที่จะบ่งบอกว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยได้รับผลกระทบจาก Google Algorithm ล่าสุดหรือเปล่า ซึ่งวิธีการรับมือทั้ง 7 ข้อนะครับอย่างแรกก่อนเลยคือเราจะต้องรู้นะครับว่า Google กำลังจะอัปเดตอัลกอริทึมอะไร ก็มีบางครั้งที่ Google ก็จะประกาศก่อน และบางครั้งเป็นหลายครั้งด้วยนะครับ Google ก็จะไม่ประกาศครับ Google ก็จะอัปเดตเลย แล้วค่อยมาประกาศทีหลังว่าเมื่อวานนี้มีอัปเดตอะไรไป แล้วก็จะอัปเดตยาวไปอีกกี่วันนะครับคุณอาจจะเห็นความผันผวนของอันดับความผันผวนของ traffic รวมถึง conversion ของเว็บไซต์คุณได้ในช่วงที่เขาอัปเดตอัลกอริทึม เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถวิ่งตามมันได้ทัน เป็นอย่างน้อยคือเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าเขาอัปเดตอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดเราวิ่งตามอัลกอริทึมเหล่านั้นไม่ทันนะครับ คืออัปเดตไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้อ่านก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนใหญ่ที่มักจะเกิดขึ้นคือเรื่องของคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่คุณสามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ 1 คุณต้องอัปเดตคอนเทนต์ให้สม่ำเสมอ เช่นคอนเทนต์เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว คอนเทนต์ปีนี้เว็บไซต์ของคุณอาจจะร่วงจากคอนเทนต์เหล่านั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณเข้าไปอัปเดตให้มันเป็นคอนเทนต์ที่สดใหม่ ใส่ปีที่ใหม่ ใส่จำนวนที่เยอะขึ้น เพิ่มคอนเทนต์ให้มันมีคุณภาพมากขึ้น ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากขึ้น ก็จะช่วยป้องกันนะครับไม่ให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยร่วงไปตามอัลกอริทึมล่าสุดของ Google ได้นั่นเอง และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือเรื่องของการดูคู่แข่งครับ ถ้าเราจะรับมือเว็บไซต์ของเราเพียงแค่เจ้าเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เข้าใจ industry นะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่ะคอยที่จะติดตามคู่แข่งอยู่เสมอว่าคู่แข่งอันดับร่วงไหมคู่แข่ง traffic เท่าไหร่ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถวิ่งตามอัลกอริทึมได้นั่นเองแล้วก็สามารถรับมือกับมันได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้นะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปติดตามอัลกอริทึมที่อัปเดตของ Google ได้จากที่ไหน รวมถึงเครื่องมือต่างๆนะครับที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับว่าทางเว็บไซต์เราเว็บไซต์คู่แข่งเป็นยังไงบ้าง ก็แปะเอาไว้ใน description ข้างล่างนี้เอาไว้แล้วเช่นเดียวกันครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับทุกคนคนที่ทำ SEO หรือว่ามีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับอาจจะรู้สึกว่าการที่ Google อัปเดตอัลกอริทึมนะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่ากลัว น่ากังวล แล้วก็แปลกใหม่ ซึ่งในมุมมองของผมเองนะครับจะต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลเลย ถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้าใจว่าอัลกอริทึมแต่ละครั้งที่เขาอัปเดตเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตตัวคอนเทนต์ให้มีคุณภาพตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากขึ้น และอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของพวก spam link ต่างๆ ถ้าเราสามารถทำได้ตามที่เขาบอกนะครับเช่นเฮ้ยคุณจะต้องไป clean ลิงก์เหล่านี้ คุณจะต้องอัปเดตคอนเทนต์ให้สดใหม่สม่ำเสมอ ให้มีเรื่องของคอนเทนต์ที่สามารถตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้ดีมากขึ้น พยายามทำสิ่งเหล่านี้ครับให้สม่ำเสมอ ก็จะช่วยป้องกันเว็บไซต์ของเรานะครับจากการได้รับผลกระทบที่ไม่ดีจากอัลกอริทึมล่าสุดของ Google ได้นั่นเองครับ